สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอิวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการใช้เครื่องจักรทุ่นแรงนะครับนะเพื่อพัฒนาในเรื่องของฟาร์มควายครับ นี่ผมก็ มา ตัดเอาหญ้านะครับนะที่ ลุงบุญส่งเช่าที่เขาอยู่ นะครับ หญ้านี้ก็เป็นหญ้าขน นะครับนะที่ เป็นพื้นที่ที่ผมได้เคยบอกไว้แล้วว่า เช่าเขาระหว่างที่เขาเมื่อก่อนเขาเคยเลี้ยงวัวนะครับนะผมก็มาเช่าต่อเขา แล้วลุงบุญส่งนั้น ก็มีแนวคิดที่จะต้องหาเครื่องจักรเครื่องทุ่นแรง นะครับนะมาดำเนินการเพื่อที่จะ ประหยัดในเรื่องของ ค่าแรงงาน นะครับนะ ของคน นะครับนะ ก่อนที่ กับผม คิดจะใช้เครื่องจักรนั้นก็ต้องค้นหาในเรื่องของ ข้อมูลนะครับนะเกี่ยวกับการใช้เครื่องจักร ที่จะเป็นเครื่องทุ่นแรงอันนี้ก็ถือว่า ได้พิจารณาแล้วก่อนซื้อนะครับนะว่าเครื่องจักรแบบไหนที่จะเหมาะสมเกี่ยวกับ การดำเนินการในเรื่องของ พัฒนาในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของ ขาดแคลนเรื่องของแรงงานคนนะครับนะก็ต้องอาศัยเครื่องจักรนะครับนะเป็นส่วนช่วย ก็ถือว่าช่วยได้เยอะ ได้ มากพอสมควรนะครับนะ เมื่อก่อนนี้ลุงบุญส่งนั้นต้องใช้ในเรื่องของ ใช้คนตัด นะครับนะบางทีไม่ค่อยมีหญ้านั้นก็ต้องใช้เป็นแรงงานเป็น ทั้งวัน นะครับนะกว่าจะเต็มรถนั้น ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควร เรามาใช้ในเรื่องของเครื่องจักรแล้วนั้นก็ถือว่า เป็นการ ใช้เครื่องจักรนั้นก็ถือว่าได้ประหยัดแรงงานคนได้เยอะพอสมควรครับ นี่คือลุงบุญส่งนะครับนะได้ เผยแพร่เกี่ยวกับวิธีคิดวิธีทำที่เราจะต้องพัฒนาและพึ่งลำแข้งของตัวเองได้ ขึ้นมาได้อีกก้าวหนึ่งนะครับนะ นี่คือในเรื่องของวิธีการคิดและวิธีการทำ นะครับนะเริ่มต้น จากที่เรา จะต้อง ทน นะครับนะเขาเรียกว่า ทนฝึกตัวเองพัฒนาตัวเอง นะครับนะตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เศรษฐกิจพอเพียง เราก็ เมื่อก่อนก็ใช้เคียว นะครับนะ อันเดียวแล้วก็ ใช้กำลัง แขนกำลังขา นะครับนาที่ เกี่ยวหญ้า นะครับควายระดับ 30-40 ตัวนั้นผมก็ยังใช้เคียวอยู่ แต่ปัจจุบันเมื่อเรา พอที่จะพึ่งลำแข้งและพึ่งตัวเองได้ เราก็ ใช้เครื่องจักร นะครับนะมาช่วย นะครับนะนี่ก็ถือว่า ในเรื่องของ ความคิดในเรื่องของ การพัฒนาตัวเองนั้นมันมีผลต่อการพัฒนาอาชีพของเราเป็นอย่างมากครับ นี่ลุงบุญส่ง พยายามให้แนวคิดว่า คนเรานั้นอย่าติดอยู่กับแบบเดิมๆคิดแบบเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนะ นักพัฒนานั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับนะ แต่ในเมื่อ เรายังไม่มีทุนเราก็ต้องปรับในเรื่องของความคิด ใช้แรงงานของตัวเองก่อนอันดับแรกนะครับนะ ในเมื่อโอกาสที่จะเสริมเติมต่อนะครับนะในเรื่องของ วิธีใช้เรื่องของเงินทุนนะครับนะ เข้ามาในเรื่องของเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการพัฒนานั้น ก็ถือว่า ลุงบุญส่ง ก็ก้าวขึ้นมาอยู่อีกระดับหนึ่งนะครับนะ เชื่อไหมครับท่าน ถ้าคนเรานั้น รู้จักใช้ความคิดของตัวเองนะครับฝึกฝนตัวเอง พยายามใช้หลักธรรมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นองค์ประกอบ ผมเชื่อมั่นเชื่อแน่ว่าคนเรานั้น เป็นคนที่ มี เขาเรียกว่าจะมีฐานะมั่นคงมีความร่ำรวยขึ้น ได้ทุกคนถ้าใครนะครับนะบังคับตัวเองได้ นะครับนะฝึกฝนตัวเองได้ อันนี้ต่างหากครับเราไม่ต้องไปหวังพึ่งในเรื่องของ เขาเรียกว่า บุญพาวาสนามีหรือว่า ไปพึ่งในเรื่องของ สิ่งที่เรา พุทธเจ้าบอกว่าเป็นสิ่งที่งมงาย นะครับหวังแต่พึ่งแต่ สิ่งที่มัน เป็นไปได้ยากนั้นนะครับนะ ก็ อย่าไปหวังให้มากนะครับนะเราต้องหวังพึ่งตัวเองของเราฝึกฝนตัวเอง พัฒนาตัวเองเท่านั้นนะครับนะถึงจะ ก้าวไปได้ นะครับโดยที่ไม่มี เขาเรียกว่า ไม่มี ไม่มีติดขัดหรือไม่มีในเรื่องของ ความท้อแท้ท้อถอยหรือความ สิ้นหวังอะไรมานะครับเหนี่ยวรั้งของเราไว้ได้ เราก็ต้องสู้กับ นะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มัน มีอยู่เราก็ต้องอย่าท้อนะครับนะ เราต้อง สู้กับในเรื่องของ ความทุกข์ยากความลำบาก นะครับนะ ความทุกข์ยากความลำบากความล้มเหลวนั้นถือว่า มันเป็นพลังให้เรานั้นจะต้องสู้กับ ในเรื่องของ ความล้มเหลวต่างๆในมันเป็นพลังที่จะทำให้เรารู้ว่าถึงบทเรียนในเรื่องของความล้มเหลว นะครับนะ ถ้าผู้ใด นะใช้ในเรื่องของ ความล้มเหลวสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนมาเป็น เครื่องมือในเรื่องของการปรับใช้ปรับความคิดหรือใช้ในเรื่องของ แนวทางของ การพัฒนานั้น ลุงบุญส่งเชื่อมั่นว่าทุกคน มีโอกาส นะครับมีความสำเร็จได้ นะครับนะ ทุกๆคนมีความฉลาดมีความรู้มีความ เขาเรียกว่าทันคนทันเหตุการณ์ นะครับนะแต่ที่ มันมีปัญหาอยู่ก็เพราะว่าเรานั้นยอมแพ้นะครับนะ ยอมแพ้ ความล้มเหลว นะครับปล่อยให้ความล้มเหลวนั้นมาครอบงำจนเรานั้น เกิดความท้อถอยเมื่อเกิดความท้อถอยแล้วก็ไม่อยากจะสู้ไม่อยากจะทำ ผลที่สุด นะครับ ความล้มเหลวต่างๆเหล่านี้ก็คุมกำเนิดเรานะครับมัดตรึงเราอยู่นิ่งอยู่กับ ความ ยากจนข้นแค้นนะครับนะอันนี้ต่างหากครับนะ อันนี้ผมไม่ใช่ เพื่อจะทำเอาคลิปนะครับนะผมต้องพิสูจน์มาถึง10 กว่าปี นะครับนะที่ลุงบุญส่ง คิดปรับใช้เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดควบคุมตัวเองอยู่ตลอด นะครับนะ บังคับตัวเองอยู่ตลอด นะครับถึง ได้พบกับ ความที่ผมอยากได้อยากเป็นอยากมีนะครับนะ นี่ก็เป็นเรื่องพิสูจน์ที่ให้ท่านได้เห็นแล้วว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น ผมพิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่ต้องไปหวัง เทวดาฟ้าดินที่ไหนนะครับนะ ต้องพึ่งตัวเองให้ได้นะครับบังคับตัวเองให้ได้ นะครับนะอุดรูรั่วของค่าใช้จ่ายเงินทองที่เราใช้จ่ายไม่ถูกต้อง ใช้จ่ายไม่ ไม่เพียงพอ นะครับนะอย่าหวังให้ใครมาช่วยเป็นสิ่งที่ยากครับ นี่คือผลองค์ประกอบที่ลุงบุญส่งต่อสู้มานะครับนะหนึ่งมันสมองสองขาสองมือนะครับนะ จนคน นะครับหลายๆคนบอกว่า ลุงบุญส่งนั้นหมดศักยภาพแล้วนะครับนะไม่น่าอย่ามาอยู่สภาพแบบนี้อะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่หลอกหลอนเรา นะครับเราอย่ายึดเอามาเป็นนะครับนะสิ่งบั่นทอน ความคิดสิ่งบั่นทอนในเรื่องของความรู้ความสามารถของเราครับ ถือว่าสิ่งที่ทำผิดพลาดล้มเหลวนั้นมันเป็นบทเรียนเป็นโอกาสที่ให้เรารู้ว่าทำสิ่งต่างๆเหล่านี้มันผิดเราก็ต้องแก้ไขใหม่ เพื่อเดินไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จนักวิทยาศาสตร์เขาไม่ใช่ทำครั้งเดียวสองครั้ง นะครับคิดค้นประสบความสำเร็จเลย นะครับ จริงๆแล้วเขาประสบความล้มเหลวเป็นหมื่นเป็นแสนครั้งเขายังไม่ท้อเขายังไม่ถอย นั่นก็เพราะว่าเขาสู้ไม่ถอยไม่ท้อเขาถึง มีโอกาสนะครับนะประสบความสำเร็จประสบความร่ำรวยมหาศาลที่ทุกวันที่คนที่ประสบความสำเร็จนั้น สามารถทำเงินทำ อะไรได้ทุกอย่างตามที่เขาต้องการ เพราะเขาเปลี่ยนแปลงวิธีทำวิธีคิดนำไปสู่ความสำเร็จได้ โดยตลอดก็เพราะว่าเขาใช้พลังความคิดใช้คนที่มีความรู้ความสามารถให้มาช่วยเขาเขาจึงได้ประสบความสำเร็จครับ นี่คือแนวคิดวิธีทำของลุงบุญส่งได้ดำเนินการมานะครับนะจากจุดเล็กๆก็จะก่อให้เกิดเป็นจุดใหญ่ๆขึ้นในอนาคตครับขอบคุณครับวันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ